มาตำส้มตำจ้าพี่น้อง มาจ้า มาตำส้มตำแซ่บๆ จ้า มาเด้อ มาเด้อ ส้มตำปูปลาร้าจ้า วันนี้ตำส้มตำปูปลาร้า ใส่กระเทียมเข้าไป ใส่กระเทียม ตามด้วยพริกนะคะ 20 เม็ดนะคะ พริก 20 เม็ดจ้ะ พริก 20 เม็ดนะคะ ตำใส่เข้าไปจ้ะ พริก 20 เม็ด ตำเลยจ้ะ ใส่น้ำตาลกันกระเด็นก่อน 今日你整呢個木瓜沙律啊？落啲蒜頭啦，落啲辣椒落去。上下落啲木瓜落去，ทีนี้เราจะใส่มะละกอเข้าไปจ้ะ ใส่มะละกอแล้วก็ตำนะคะ ตำจ้า ตำมะละกอให้นิ่มก่อนนะคะ 揼咗佢有啲軟身先，木瓜有啲軟身先啊，先至落其他料落去。โอเคจ้ะ ทีนี้เรามาใส่เครื่องแล้วนะคะ ใส่มะเขือเทศเข้าไป 落啲番茄落去。ตามด้วยมะนาว ใส่มะนาวเข้าไปนะคะ ใส่มะนาว 落啲青檸落去啦，ใส่ทั้งเปลือกไปเลยจ้ะ เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำมะนาวเข้าไปอีกเพราะว่ามันไม่เปรี้ยวจ้ะ มะนาวนี่ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ ตามด้วยถั่วฝักยาว ใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปนะคะ ถั่วฝักยาว เล็กน้อย 落啲豆角落去啦。ตามด้วยปูเค็มจ้ะ ใส่ปูเค็มนะคะ ใส่ปูเค็ม ตามด้วยปูเค็ม ปูเค็มใส่สักสองตัวพอ 落啲濕蟹嗰啲鹹蟹落去，鹹蟹ใส่สองตัวนะคะ ใส่สองตัว ปูสองตัว โอเคจ้ะ ใส่ปูเข้าไปแล้ว ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาเราก็ใส่แค่ช้อนเดียวพอ เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าไปแล้วมันจะเค็มจ้ะ น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนน้ำปลาหนึ่งช้อน 落啲魚露落去，落啲濕鹹魚 ใส่ไปห้าหกช้อน สอง สาม สี่ ห้า หกช้อนนะ ใส่ไปหกช้อน ตามด้วยน้ำตาลอีกสักสองช้อน ตะกี้ใส่ไปแล้วสองช้อนก็จะตำให้มันออกเปรี้ยวหวานนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาว เพราะว่ามะนาวสองลูกไปแล้วมันใส่สองลูกแล้วมันไม่เปรี้ยว หมดพอดี ทีนี้มาตำกันจ้ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ 聞到好香啊！ใส่ชูรสนิดหน่อยจ้ะ ใส่ชูรสเข้าไปด้วย ใส่ชูรสเข้าไปแล้วก็ตำจ้ะ ชิมจ้ะ ทีนี้ก็มาชิมนะคะ ก็มาซีเมละ ไม่เปรี้ยว ขอเปรี้ยวอีกนิดนึง โอเค ใส่น้ำตาลอีก 1 ช้อน ตามด้วยน้ำตาลอีก 1 ช้อน พอดี เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ตักใส่จานได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ นี่จ้ะ ใส่จานได้เลยนะคะ ใส่จานได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาจ้า มาชิมจ้ะ อร่อยมาก เปรี้ยวๆ หวานๆ เผ็ดๆ เผ็ดมากเลยจ้ะ โอเคจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า